คุณผู้ชมครับ รายการรัฐสภาช่วยประชาชนวันนี้ยังอยู่ที่ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในแต่ละพื้นที่ เพราะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมาเป็นเวลานาน บางพื้นที่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปดูแลช่วยเหลือ หรือติดตามการแก้ไขปัญหาแต่อย่างใด นายอนุศักดิ์คงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา ขอให้รัฐบาลหาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรที่มีหนี้สินภาคครัวเรือนพุ่งสูงขึ้น บางรายมีการกู้เงินนอกระบบ และถูกเรียกเก็บอัตราดอกเบี้ย เกินกว่ากฎหมายกำหนด มีการถูกยึดทรัพย์ ดังนั้นควรจะต้องมีการจัดหาทนายความให้กับประชาชน ในการจัดทำสัญญากู้ยืมเงินให้มีความเป็นธรรมมากขึ้น
เกษตรกรและผู้ที่มีปัญหายากจนนั้นนี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและไม่สามารถจะคลี่คลายตัวเองได้ และมีจำนวนไม่น้อยที่ถูกยึดหลักทรัพย์ถูกยึดที่ดินไป แต่ว่าด้วยความไม่รู้ก็ยังคงจำเป็นจะต้องมีการไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาพอไปกู้ในระบบก็ไม่สามารถจะใช้ได้และจนกระทั่งถูกยึดหลักทรัพย์ไป ดังนั้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการช่วยเหลือให้เขามีทนายความในการที่จะทำสัญญาดังนั้นจึงเรียนถามมายังรัฐบาลนะครับว่า มีความคืบหน้าในสถานะ ของการปลดเปลื้องหนี้สินของเกษตรกรได้อย่างไรบ้างนะครับจะมีการช่วยฟื้นฟูสภาพจะช่วยคลี่คลาย และในแง่ของการป้องกันจะช่วยกันรณรงค์เพื่อที่จะให้เขามีที่ปรึกษากฎหมายหรือว่าทนายความในการช่วยเหลือเขาในการทำสัญญาที่ไม่เป็นธรรม
ด้านนายสาธิตวงศ์หนองเตย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์นำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเข้าหารือเพื่อเร่งรัดให้มีการก่อสร้างถนน พร้อมขยายช่องทางการจราจรบนถนนเพชรเกษม ช่วงแยกอันดามัน ไปยังตลาดเทศบาลตำบลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ให้เชื่อมต่อกันเป็น4ช่องทางจราจร
ถนนสาย 4 หรือถนนเพชรเกษม ช่วงแยกอันดามันเข้าตลาดเทศบาลห้วยยอดนะครับ ระยะทางทั้งสิ้น 5 กิโลเมตรเศษ เส้นทางนี้มีการปรับปรุงเป็นถนน 4 ช่องจราจรมา 10 กว่าปีแล้วครับ แต่ทำไปได้เพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้น เหลืออีกประมาณ 1 กิโลเมตรเศษเท่านั้นครับ ในส่วนที่ 2 ครับ ก็คือถนนสาย 4046 ตอนนาเมืองเพชรผ่านอำเภอสิเกาไปเชื่อมกับเส้นทาง 4 เลนที่จะไปยังจังหวัดกระบี่นะครับ ขณะนี้ทางกรมทางหลวงได้มีการสำรวจออกแบบไว้แล้ว ในตอนแรกก็คือนาเมืองเพชรถึงสิเกาประมาณ 30 กิโลเมตรงบประมาณ 800 กว่าล้านบาท ก็ขอให้เร่งบรรจุงบประมาณในปี 2565 ด้วย และถัดจากนั้นในปีถัดไปครับก็ได้บรรจุในส่วนที่เหลือก็คืออีก 30 กิโลเมตรก็จะเป็นประโยชน์กับการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่ด้วยครับ
ขณะเดียวกันในพื้นที่ตำบลท่าอุแทอำเภอกาญจนดิษฐ์เชื่อมต่อกับตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบปัญหาสะพานข้ามคลองรามชำรุดเสียหายนานกว่า 9 ปีประชาชนเดือดร้อนสัญจรไปมาไม่สะดวกขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการก่อสร้างสะพานดังกล่าวอย่างเร่งด่วน
มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากสะพานข้ามคลองที่ขาดและได้พังทลายมาตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2555 ซึ่งสะพานนี้อยู่หมู่ที่ 13 ตำบลท่าอุแท อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี คาบเกี่ยวกับหมู่ที่ 11 ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งทางชาวบ้านได้ทำหนังสือขอให้ทางหน่วยงานของจังหวัดมาทำการซ่อมแซม แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการเข้ามาแต่อย่างใด เพราะเนื่องจากงบประมาณของทางจังหวัดที่มีไม่เพียงพอ ซึ่งทางชาวบ้านได้แก้ปัญหาโดยได้ทำสะพานชั่วคราวกันเอง เพื่อให้ใช้งานได้ในการสัญจรไปมาของทั้งสองตำบล
ด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีรับที่จะดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามคลองรามโดยได้จัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างไว้แล้วในปีงบประมาณ 2565 เชื่อว่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน รายการรัฐสภาช่วยประชาชนเชื่อว่าทุกปัญหาที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภานำเข้าหารือจะได้รับการแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม